เย็นนี้ได้ทำจมูกไหม
รีบเปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกัน มีคนกดของขวัญออกไปให้เธอตั้งมากมาย
ไม่ให้ดู ไม่ได้ทำค่ะ
แต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้
พี่เพื่อนทำจมูกไหม
มันคงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักที รอไรรีบ donate สิ ฉันอยู่ตรงนี้ไง
ถ้าผมทำจมูกผมว่า
ฉันตั้งใจมาพบเธอทั้งที่ฉันขี้อายแล้วเธออยู่ที่ไหน
น่าจะอยู่ไม่รอดถึงตอนเนี้ย เพื่อนลองปัดเป๋หน่อย
เห็นเธออยู่ที่ไลฟ์
เพื่อนลอง
ฝันว่าฉันได้พบเธอ
ปัดเป๋คืออะไรอ่ะปัดผมไปเงี้ยเหรอ
Don't you wanna be mine?
ใช่แบบนั้น
รอให้เธอมาไลฟ์ให้เธอมาไลฟ์ That's how she goes.
ปัด แบบ
Girl I ain't gonna lie, you look so fine in your video.
ปัดแบบ
ฉันไม่ทำอะไรนั่งดูเธอไลฟ์
เฮ้ย
That's how I go.
เป๋อะมันเป๋
Cause I really love your video.
อะปล่อยมันเถอะอย่าไปยุ่งกับมันเลย
เปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกัน มีคน